สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชมแร็คหลังคา MAZDA2 นะคะ คันนี้ติดออกมาแล้วสวยสดงดงามมากๆเลยค่ะ เท่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าเลือกค่ะตัวถาดนะคะ ตัวแร็คหลังคาทรง RR04 สีดำนะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1เมตร30 cm ติดออกมาแล้วเหมาะเจาะและสมส่วนกับตัวรถมากๆ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆ ตัวถาดก็โค้ง slope หน้าหลังเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ติดออกมาแล้วเท่สวยสดงดงามแข็งแรงมากๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะเราได้จัดคานขวางทรง RB03 สีดำให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งคานขวางทรง RB03 สีดำเนี่ยนะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ หนาและแข็งแรงมากๆ เห็นไหมคะ นี่เป็นมุมด้านบนนะคะน็อตที่เราใช้ประกอบตัวถาดทุกตัวนะคะ เป็นน็อตสแตนเลสแท้นะคะ สวยงามเห็นไหมคะ อลูมิเนียมของเราเป็นเกรด billet นำเข้าแท้ 100% นะคะ ซึ่งหนาและแข็งแรงมากๆนะคะ รับรองได้เลยนะคะ อันนี้เป็นมุมด้านบนของตัวถาดนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ มีแผ่นพื้นวางรองไว้สำหรับวางสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายหนาแข็งแรงมากๆนะคะ คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ ติดตั้งออกมาแล้วสวยงามมาก ดูเท่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเลือกถาดได้เหมาะกับตัวรถมากๆเลยนะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยค่ะ เรามีแร็คหลังคาสำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อันนี้เป็นคานขวางที่แจ้งไปนะคะว่าทรง RB03 นะคะ เราได้ทำยางปิดร่องคางทั้งด้านบนด้านล่างให้เลยนะคะ เห็นสีทองๆไหมคะ อันนี้คือการยึดโดยใช้สาแหรกยึดนะคะ สวยงามมากๆนะคะ งดงามจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรายินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ